ค่ะขอบคุณพี่พันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ รายการ Insight Scoop มีอะไรจะบอกพบกับหมิววิภาดาชัดเจริญนะคะ วันนี้นะคะหมิวจะพามารู้จักแอดมินเพจที่นี้บริจาคฟรีพิษณุโลกค่ะ เราจะพามารู้จักกับสละเวลาของตัวเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมกันนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เราไปติดตามดูกันได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่บอมหรือดีเจบอมนะคะ คุณนพกันใจอารีเป็นแอดมินเพจที่นี้โรงศพบริจาคฟรีพิษณุโลกค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอม
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พี่บอมเป็นคนพิษณุโลกหรือเปล่าคะ
ก็คือผมเป็นต้นกำเนิดเนี่ยพื้นเพอยู่เป็นคนพิษณุโลกอยู่แล้วครับเป็นเด็กตลาดวัดใหญ่แล้วก็มาซื้อบ้านอยู่ที่เลี่ยงเมืองใกล้ๆ กับที่เช่าอยู่เนี่ยครับอยู่บ้านเอื้ออาทรบึงพระเนี่ยครับ
ก่อนที่พี่จะมาทำที่นี่ค่ะ พี่เคยทำอาชีพอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
ก่อนที่มาทำโลงศพบริจาคฟรีเนี่ยก็คืออาชีพประจำเนี่ยเป็น ช่างสติกเกอร์เปิดร้านเล็กๆอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็น วิทยากรอิสระในด้านการปฐมพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับเคยทำงานโรงพยาบาลแล้วก็ลาออกมานะครับ แล้วก็มาแปรผันช่วงที่ทำโรงบริจาคเนี่ยก็คือช่วงโควิดเนี่ยจิตอาสาก็เลยรวมตัวกันทำโรงบริจาคนะครับมอบให้กับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยที่ได้มาร้องขอเนี่ยครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีคนที่ค่อนข้างที่จะมาขอโรงบริจาคฟรีเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะมีทุนทรัพย์เนี่ยไปช่วยซื้อโรงตามร้านต่างๆหรือว่าที่โรงงานได้เราก็เลยมีจิตอาสาที่เป็นช่างฝีมือเนี่ยแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาทำเองซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราได้ทำเป็นโลงศพลายการ์ตูนนะครับซึ่งเป็นไซส์ขนาดของเด็ก1.20 เมตรเนี่ยครับได้ทำกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
แล้วคิดยังไงคะแบบเราต้องมาเสียสละเวลาตรงนี้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวฉลองอะไรอย่างนี้เลย
ความรู้สึกแหละครับก็คือมันถึงในจุดที่อิ่มตัวแล้วอะ ปกติเทศกาลเนี่ยเราจะไม่ค่อยเที่ยวอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยมันกลายเป็นว่ารถก็ติดไปนู่นคนก็เยอะอากาศร้อนเราต้องไปเที่ยวที่ไม่ใช่เทศกาลอะไรเนี้ยครับซึ่งเทศกาลเนี่ยคนที่สัญจรไปมาเนี่ยด้วยที่ว่าเราอะ ทำเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมาปีนี้ปีที่20แล้วแรกเริ่มตั้งแต่ย้อนไปปี2547เนี่ย ก็คือตั้งแต่สึนามิเนี่ยครับเราได้เข้าชมรมวิทยุแล้วก็ศึกษาหาความรู้อบรมนู่นนี่นั่นแล้วก็มาช่วยเหลือเขาเนี่ยปีนี้ปีที่20ซึ่งเทศกาลเนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้อยู่แล้วในการที่จะเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ Insight Scoop มีอะไรจะบอกวันนี้พี่บอมอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ เรื่องการใช้รถใช้ถนนก็ได้ค่ะ
สุดท้ายนะครับฝากข้อคิดไว้นะครับสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลหรือไม่ใช่เทศกาลเนี่ยครับ ขอให้ท่านเนี่ยหมั่นเช็คยานพาหนะของท่านไม่ว่าจะเป็นจักรยานก็ดีจักรยานยนต์ก็ดีรถยนต์นะครับหรือว่า รถโดยสารประจำทางที่เราจะขึ้นไปเนี่ยเราจะฝากชีวิตกับเขาไปเนี่ย เสียสละสักนิดนึงที่ว่าเสียเวลาเนี่ยเดินเช็คไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำลมยางอะไรอย่างเงี้ยครับ และ ที่สำคัญเลยร่างกายของเราพร้อมไหมที่จะออกเดินทางบางคนเนี่ยผมเข้าใจว่าหยุดมีระยะเวลาแค่วันสองวันเนี่ยเดินทางต่างจังหวัดหลายชั่วโมงไปถึงมีโอกาสเจอหน้าครอบครัวเล็กน้อยแล้วก็เดินทางกลับเนี่ย ร่างกายมันอ่อนล้าครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยนอนก็ไม่เป็นเวลากันทีมงานต้องไปช่วยเหลือ อย่างเงี้ยครับออกเหตุมันไม่สามารถระบุเวลาได้ว่า เหตุจะมีเวลานี้เวลานั้นช่วยเหลือ เคสนี้แป๊บเดียวเคสนั้นนานแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันร่างกายมันสะสมความล้าบางทีก็มีวูบก็มีแต่เราก็ต้องหาจุดจอดที่สามารถพักผ่อนได้ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจุดเต็นท์บริการประชาชนทั่วไปนะอยากจะฝากไว้เพราะว่าชีวิตเรามีค่ามากกว่าทรัพย์สิน ทรัพย์สินเนี่ยไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ตรงนี้ครับ
ค่ะขอบคุณพี่บอมมากนะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็คำเตือนในการใช้รถใช้ถนนนะคะ ค่ะสำหรับ Insight Scoop นะคะ มีอะไรจะบอกหมดเวลาลงแล้วค่ะ สามารถติดตามได้ในเพจอสมทพิษณุโลกในช่วงข่าวเที่ยงเมืองเหนือนะคะ ช่วง 12:30 น.ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ และทาง YouTube Insight Scoop มีอะไรจะบอกสำหรับวันนี้หมิวขอตัวลาไปก่อนขอส่งต่อให้พี่พันธ์ขอบคุณค่ะ